ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันอังคารที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของอาจารย์เขมราฐเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์หกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าแปดแปด เจ็ดเจ็ดสี่ ครับเลขล่างก็ออกแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับสองตัวเครื่องกลางเป่าคือเก่าพี่น้องแปดแปดเจ็ดเจ็ด <laughs> แต่ว่าแยกกัน ครับของอาจารย์เขมราฐงวดที่ผ่านมากับเข่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขกันดับมันหลุดนะพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาอเขมราฐ เลขติดบนล่าง สี่ห้าหก ครับประเด็นสี่กับห้าเนาะพี่น้องเนาะกับมาอีหลีพี่น้องสี่หกสี่เจ็ด ห้าศูนย์ห้าสี่พี่น้องออก สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับ นะครับ ครับส่วนเลขดับบนล่างพี่น้องแปดแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดมาเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ดับโบยู ครับแต่ว่างวดนี้อาจารย์เพิ่นบ่ให้มานะพี่น้องเลขดับเพิ่นว่ามันหลุดเลขบ่ให้มานะครับ แต่เลขเด่นมา เอาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นให้มาตัวใดนะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่สิบสอง ลาวพัฒนา อเขมราฐนะครับ ครับเลขติดบนล่างพี่น้อง เลขติดบนล่างเก้าศูนย์หนึ่ง ครับเน้นเก้ากับหนึ่งนะครับ ครับส่วนจับคู่ด้วยพี่น้อง เก้าสาม หกเก้านะครับ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง นะครับ ครับส่วนเลขดับ อาจารย์เพิ่นบ่ให้มาได้พี่น้องเด้องวดนี้ ครับ เอา มีสามหางสี่หางพี่น้องมักตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็สี่เจ็ด ออกเจ็ดสี่เข้าตัวกลับนะครับ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืม กลับตัวนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์เพิ่นก็บ่เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อเลขสี่หางนะครับ คอยเข้าคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะแตกอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มแชร์เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับลาววันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์หกแปด เขมราฐนะพี่น้องเนาะเลขติดบนล่างเก้าศูนย์หนึ่งเน้นเก้ากับหนึ่งพี่น้อง ครับจับคู่ก็มีเก้าสามหกเก้า หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ดับบนล่างหลุดบ่อยว่าท่านเพิ่นว่า <laughs> หลุดบ่อยก็เลยบ่ให้มาเลยงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอาตัวเด่นๆนี่ล่ะ เอา ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์เขมราฐนี่คือพ่อเพชรส่งมาให้ นะครับ ครับวันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาอเขมราฐเลขติดบนล่างเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าสามหกเก้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณพ่อเพชรหลายๆนะครับเด้อที่ส่งมาให้เนาะครับเนาะแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์เขมราฐหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม